ตั้งแต่ที่บอกไปว่าเรามีปัญหาผิวมันขาดน้ำนะคะ มีหลายคนมากเลยที่เขียนมาว่ามีวิธี layer skincare ยังไง ผิวมันง่ายนะคะ ระหว่างวัน แต่ว่าข้างในลึกๆอะผิวยังมีความแห้งอยู่ อย่าให้หน้าขาดความชุ่มชื้น ทันทีที่ล้างหน้าเสร็จนะคะ จิ๊บจะใช้เขาเป็น step แรก เป็นการล็อกความชุ่มชื้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็กันน้ำระเหยออกจากหน้า แนะนำให้เลือกตัวที่ให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานนะคะ เพราะเผื่อเราจะไปเป่าผมไปอะไรนู่นนี่นั่นอะความชุ่มชื้นจะได้ไม่หายไป พอพร้อมที่จะมาทำสกินแคร์จริงๆนะคะ ขั้นตอนแรกที่จะใช้ก็คือน้ำตบหาอะไรที่เนื้อมีความบางเบา แต่ยังให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ เติมเข้าไปก่อน เพราะถ้าเราไปใช้ตัวที่เนื้อมีความหนักมีความหนานะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆอ่ะมันจะเหมือนกับการล็อกความชุ่มชื้นไว้นะคะ แทนที่เติมความชุ่มชื้นเข้าไป เทคนิคก็คือการที่เราจะต้องค่อยๆ layer นะคะ ความชุ่มชื้นเข้าไปทีละชั้น อย่างขั้นตอนน้ำตบนะคะ วันไหนที่จิ๊บรู้สึกว่าหน้าแห้งมากๆ หรือว่าเป็นหลังจากการถ่ายงานอะไรที่เราต้องแบบแต่งหน้าไว้ทั้งวัน จิ๊บก็จะใช้ 2-3 รอบเลยสำคัญมากคือให้เขาอะซึมผิวให้ดีก่อนนะ โดยเฉพาะในช่วงตอนเช้านะคะ ไม่อย่างนั้นนะเวลาเราลงพวก base อะไรต่อหน้าจะเป็นขุยได้ Ampoule Serum เนี่ยสามารถใช้ตัวที่มีอยู่ชอบหรือว่าใช้ Active อะไรได้เลยนะ แต่ตัวที่จิ๊บแนะนำนะคะ ก็จะเป็นพวกที่เนื้อบางเบาเหมือนกันเนื้อหน้าก็จะค่อยๆชุ่มชื้นขึ้นนะคะ อีกอย่างที่สำคัญมากนะคะ คือขั้นตอนของ Moisturizer ให้เลือกตัวดีๆนะ อย่างตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Light Emulsion จากแบรนด์ AMT สิ่งที่จิ๊บชอบมากของตัวนี้นะคะ คือนี่เลย Inner Oil นะคะ 90 แล้วก็ Surface Oil 10 อย่ากลัว oil เพราะการที่ผิวของเราจะชุ่มชื้นสมดุลได้นะคะ เขาต้องมีส่วนประกอบของทั้งน้ำแล้วก็น้ำมัน จะมีความเหลวอย่างนี้เลย แล้วเป็น Moisturizer นะคะที่แบบเนื้อซึมไวมาก คือรู้สึกได้เลยว่าเขาเหมือนกับเข้าไปเติมความชุ่มชื้นข้างในผิวจริงๆ ต่อให้ดูมีความเห็นไหมชุ่มชื้นอย่างนี้นะคะ ความรู้สึกบนหน้าคือไม่เหนียวเหนอะหนะใครที่หน้ามันง่ายนะคะ ตัวนี้คือเหมาะมากๆ เทคนิคหลักๆที่ต้องจำนะคะ คือ 1 เน้นพวกที่เนื้อมีความบางเบานะคะ ในการเติมน้ำให้กับผิวสำหรับ Moisturizer นะคะ เลือกอะไรที่สามารถช่วยในการเติมความชุ่มชื้นทั้งข้างในแล้วก็นอกผิวได้เลย ถ้าตอนกลางคืนรู้สึกว่ายังไม่พอเนี่ยสามารถหาตัวที่เคลือบปิดผิวมาอีกตัวได้เหมือนกัน ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ